มือใหม่อยากจะบอกมือใหม่อะไรไหมว่าการเลี้ยงวัวจะต้องเตรียมอะไรบ้างนี่เพิ่งเริ่มเลย
การเลี้ยงวัวหลักๆก็คือฟางแล้วคอก
ครับ
คอกให้กันฝน หนึ่งต้องกันฝนสองต้องทำคอกให้สะอาด
ครับ
สามต้องทำฟางให้พอ
อืม
ฟางให้เพียงพอเผื่อฝนตก ฟ้าร้องไปเลี้ยงไม่ได้แล้วไม่ได้ก็เอาฟางใส่
แรกๆเลยไม่มี ไม่ได้ไม่ได้รับรายได้จากวัวเลยเนี่ย
ครับ สาม
ควรจะทำยังไงดี
ก็ เราก็ลองคิดดิ
ครับ
ถ้าเราจะเลี้ยงวัวอีกสามปีเราอย่าไปหวังวัว
ครับ
ก็เราทำนามาเรื่อยทำไร่ทำนามาแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าเอาไปซื้อวัว แล้วเราก็ยังมีกินมีใช้
ครับ
คิดว่าสามปีนี้ อย่าไปหวังมัน จะถูกหรือแพงผมก็คิดว่าเลี้ยงวัวก็ ผมยังไม่คิดว่าจะขายตัวเมียมันจะถูกหรือแพงผมก็ช่างมันจะขายก็เฉพาะตัวผู้ถ้าตัวผู้มันถูกหรือว่าถ้า
ครับ
ถ้าพอได้จำเป็นถึงเวลาก็ต้องขายไป
ครับ
แต่ตัวเมียนี่ ถ้ามันถูกหรือว่า ยังไงเราก็ยังเลี้ยงอยู่
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่คอกวัวของคุณลุงจ้อมอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ คุณลุงเกษียณอายุจากงานประจำมาทำอาชีพเลี้ยงวัว เลี้ยงแกะทำไร่ทำนา เราไปรับชมประสบการณ์ของมือใหม่วัยเกษียณกันเลยครับ
ผมนายจ้อมครับ
คุณลุงจ้อม
ครับหมู่ที่ห้าตำบลมะกอกอำเภอพยุหะจังหวัดนครสวรรค์
ครับผมคุณลุงจ้อมก่อนที่จะ มายึดอาชีพเลี้ยงวัวเนี่ย คุณลุงทำงานอะไรมาก่อนตอนนั้น
ทำงานหลวง เป็นลูกจ้าง พวกเอ้เป็นลูกจ้างประจำ
ครับ
ของกรมทางหลวงชนบท
อืม ตอนนี้คุณลุงจ้อมอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ปีนี้เข้าหกสิบแปดแล้วครับ
หกสิบแปดแล้ว แสดงว่าเกษียณมาประมาณแปดปีแล้ว
ครับแปดปีเลย
วัวนี้ก็เพิ่งเลี้ยงนาได้สามปี ประมาณนั้นไหมเข้าปีสาม
เข้าปีสาม เข้าปีสาม
ทำไมถึงเอาวัวมาเลี้ยงครับคุณลุงจ้อม
ก็เห็นมันมีที่ ว่างๆก็เอาเอางัวมา
ครับ
ลองลองเลี้ยงวัวเพราะว่าเราแก่แล้ว ต่อไปก็จะทำนาไม่ไหว
ครับ
นี่ก็ไปตีนามาย่ำนาทำเองทั้งนั้นเพราะว่าลูกหลานเขาอยู่กรุงเทพหมดก็ทำ
ครับพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับคุณลุงจ้อม
มัน พื้นที่ ทั้งหมดเลยประมาณก็หกสิบได้มั้ง
หกสิบไร่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทั้งทั้งคอกนี้ด้วย
ครับ นี่เลยนี่แหละจากนี้ไปโลเลยกันของลงเลย
ติดคลองเลย ติดคลองไหม
ไม่ติดแล้วติด ห่างอยู่เจ้าน้อยไอ้ติดต้องอัน
อืม
มีของคนอื่นคันอยู่
อ๋อเดี๋ยวขายวัวไปซื้อเอา
เขาไม่ขายแล้วเขาเป็นคนรวย
<laughs> อ่า ครับผม คุณลุงจ้องครับเอามีที่เยอะเลยเอาวัวมาเลี้ยง
ก็เอางัวมาเลี้ยง
ครับ
แล้วก็ต่อไปถ้าเราทำนาไม่ไหวก็ขยับที่ออกไปออกไปออกไปเรื่อยๆ
ครับ เคยเลี้ยงวัวมาก่อนไหมครับคุณลุงจ้อง
เคย
เคยเลี้ยงวัวมาก่อน
เคยก็อยู่ก็พ่อกับแม่นี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับตอนนั้นเป็นวัวพันธุ์อะไรครับที่เลี้ยงอยู่
แล้วก่อนนี้ก็งัวไทยธรรมดาเนี่ยงัวไทย
ตอนไทยพื้นเมืองธรรมดา
พื้นเมืองไทยโบราณแต่ก่อน
ครับ พอเกษียณออกมาเห็นพื้นที่เยอะ
ครับ
ว่างด้วย
ก็
<laughs>
ไม่ <coughs> ก็ไอ้ ไอ้ที่มันก็ทำนาแต่ว่าเราคิดว่าเราแก่แล้วก็จะทำนาไหวก็ค่อยๆขยับ
ครับ
ให้ขยับเอาที่นะเลี้ยงงัวทำนาน้อยลงไปเรื่อยๆไล่ๆไปเรื่อยๆ
อืม ทีนี้เอาวัวมาเลี้ยงเนี่ยตอนนี้เป็นวัวพันธุ์อะไรครับคุณลุงจ้อง
มันก็ พันลูกผสมนะ
ลูกผสมบราห์มัน
ลูกผสมบามันก็เอาพ่อเลือดร้อยมาผสมเทียมแล้วก็แม่มันก็บามันธรรมดานี่แหละ
อืม
บามันธรรมดา
ซื้อมาเยอะไหมครับตอนนั้นรุ่นหลังเนี่ย รุ่นนี้ที่เลี้ยงอยู่
เลี้ยงชุดนี้มันซื้อซื้อพร้อมกันหมดเลย
กี่ตัว ครับ
ประมาณใกล้ๆหกแสน
หกแสนบาทได้กี่ตัวครับ
อืมไม่จำไม่ได้แต่แล้ว
ถึงสิบตัวไหม
มันซื้อมา แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกทั้งนั้นเลยแบบลูกติด
อ๋อ
นี่ซื้อมา
อย่างตัวนี้ท้องด้วยอย่างนี้
ไม่ใช่ ตัวนี้จะก็ตัวน้อยๆไงนนนนแม่เขาลงก็ติดแม่มาทั้งนั้นเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
น่ะไอ้พวกหนังๆใหญ่ๆเนี่ยแบบว่าซื้อมาติดแม่
ติดแม่มา
ลูกแม่ลูกแม่ไง
ครับ
ลูกน้อยๆน้อยๆซื้อมางั้น เดี๋ยวนี้มันก็ ท้องหมดแล้ว
ปัจจุบันนี้มีวัวกี่ตัวครับในคอก
ตอนนี้สิบห้าตัว
ประมาณสิบห้าตัว ทั้งที่ตัวเด็กๆด้วยเนาะ
ใช่
สิบห้าตัว
ทั้งหมดสิบห้า
เลี้ยงมาประมาณสามปี นะครับ มีวัวสิบห้าตัวใช้ทุนไปหกแสนบาทหกแสนบาทเนี่ยเฉพาะเงินซื้อวัว
ครับ
แล้วก็จะมีมาลงทุนลงเรือนด้วย
นี่ไงโรงเรือนด้วยแล้ว
ประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
นะครับนี่ทุกคนผมมาเห็นโรงเรือนเนี่ยถือว่าสร้างได้ประหยัดมากเลยนะ
ครับ
ทำเองหรือว่าจ้างช่างครับตอนนี้
จ้างช่างมาทำ
ครับผม ผมเห็นแล้วผมเห็นตัวเลขดีดขึ้นมาแล้วแสนกว่าบาทผมว่ามันถูกมากเลยนะ คุณลุงจ้อนครับ การเลี้ยงวัวมีปัญหาอะไรไหมครับตั้งแต่เลี้ยงมา
อืมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมว่ามันก็เลี้ยงง่ายนะงัวไม่
ครับ
ไม่เป็นโรคไม่เห็นที่เป็นโรคเป็นอะไรเพราะว่าถึงเวลาฉีดยาวัคซีนถือว่ายาฉีดยาอะไรโรคสกินอะไรละ
อืม lumpy skin
เออ lumpy skin อ่ะก็ให้หมอเขารีบมาฉีด
ครับผม อืม
เราอย่าลอยเป็นของผมไม่เคยเป็นเลยเมื่อปีที่แล้วก็เป็นกันของผมไม่เป็น
ก็ฉีดป้องกันไว้ก่อน
พอได้ข่าวนะก็ผมไปจ้างหมอมาฉีดเลย
อืม
รีบฉีด
ครับ
อันนี้ก็ฉีดไปแล้วเนี่ย
ครับ ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่ได้ขายเลย
ยังไม่ได้ขายเลย
แล้วความตั้งใจจะขายยังไงครับ ขายลูกตัวผู้ตัวเมียหรือแม่ลูกออกหรือยังไงครับ
ความ ตั้งใจก็ตอนนี้ก็คิดว่าจะขายเฉพาะตัวผู้ก่อน
ตัวผู้ก่อน
ตัวผู้ก่อนแล้วก็ตัวเมียเอาไว้
เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ของคุณลุงก็คือเช้ามาปล่อยแปลงแหละครับหรือยังไง
ก่อน เก็บไว้ เช้ามาก็เอาออกไปแปลงนู่นนะ
อ๋อ ออกไปแปลง
มันจะอยู่นะครับ
ครับ
ประมาณสักสามโมงก็เอามากินฟาง
แปลงที่เห็นก็คือไม่ได้ทำนาแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ อันนี้อันนี้ไม่ได้ทำนาแล้วว่าปลูกหญ้าอังโกล่าไว้เขาเรียกอะไรหญ้าอังโกล่าแล้ว
โอ้หญ้าครับผม
ประมาณสักสิบกว่าไร่ได้มั้ง
ครับ
ปลูกไว้นะแล้วก็
อืม
ที่ไร่นอนผมหว่านกับฟางไว้เยอะ
อืม ครับ
ตอนนี้ทำนาเลยไม่ได้ไปตัดให้กิน
อืม
ตัดวันละรถไอ้สลีแตกเนี่ยนะ
ครับ
หมุนหมุนเลยทุกวันแต่แต่ตอนนี้กำลังทำนาปล่อยอดก่อน
อืม
เพราะว่าก็ฟางไว้เยอะพอตัดเสร็จก็หว่านตัดเสร็จก็หว่านอยู่งั้น
ก็ ก็แล้วแต่จังหวะ
ครับ
บางทีก็ยืนคอกบางทีก็ปล่อยเนาะ
ครับ
ตามตามที่เราว่าง
ใช่
นะครับ ถ้าปล่อยแปลงก็มีลวดล้อม
มีลวดลวดไฟช็อตเนี่ยที่ที่ไฟ
ครับผม นอกลวดไว้
นอกลวดมันกลัวไฟพวกนี้กลัวไฟ
ครับ นี่นะครับ เป็นวัวของคุณลุงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนอกจากปัญหาพวกโรคภัยเนาะ
ครับ
ที่เราป้องกันได้
ได้เราอย่ารอให้เป็น
ครับ คุณลุงผมถามอะไรนิดนึง ช่วงนี้วัวราคาตก
ครับ
อย่างคุณลุงถือว่ามือใหม่นะเข้ามาสามปีถือว่ามือใหม่ยังไม่ได้ขายเลย
ครับ ครับ
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่ามันจะถูกหรือแพงผมก็คิดว่าเลี้ยงงัวก็ผมยังไม่คิดว่าจะขายตัวเมียมันจะถูกหรือแพงผมก็ช่างมันจะขายเฉพาะตัวผู้ถ้าตัวผู้มันถูกหรือว่าถ้าถ้าพอได้จำเป็นถึงเวลาก็ต้องขายไป
ครับ ครับ
แต่ตัวเมียนี่ถ้ามันถูกหรือว่ายังไงเราก็ยังเลี้ยงอยู่
ครับ ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา
ครับ
จะถูกก็ไม่เป็นไรก็เลี้ยงไปก่อน
ครับเพราะยังไม่ได้คิดอยากขาย
อืม
<laughs>
ผมว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ดีสำหรับมือใหม่
ครับ
ที่ได้ของราคาถูกไปเลี้ยงนะครับ ขี้วัวคุณลุงเอาไปไหนครับเนี่ย
นู่นกองไว้นู่นเยอะเมื่อเมื่อนาแรงก็เข็นไปใส่ป่าหญ้านี่พึ่งพึ่งน้ำนี่นะ
มีคนมาถามซื้อไหมครับ
กอง แถวแถวนี้มันไม่ค่อยมีคนซื้อนะ
อืม
เขาก็เข็นไปใส่นาใส่ไร่กันเพราะว่าถึงหน้าแรงนะ
ครับ แล้วการเลี้ยงนอกจากฟางหญ้าแล้วยังมีอาหารเสริมไหมครับที่นี่
มีครับผมเคยสั่งลำมาทิ้งเยอะๆเลย
ครับ
กับน้ำตาลน้ำตาลรู้ไหมไอ้น้ำตาลที่
กากน้ำตาล
ครับ
ครับ
ผมซื้อมาทิ้งสามสี่ถังแล้ว
ครับ
ผมเก็บไปแล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็ราดกับฟางแล้วก็ลำโรย
อ๋อ
กินดีจังแต่ตอนนี้ผมยังยุ่งทำนาได้เลย เลยปล่อยมันก่อนเหนื่อย
คือเอามาเอามาราดผสม
ราด เอาน้ำตาลมาใส่น้ำแล้วก็ใส่บัวราด
รสราดเลย
ราดฟางแล้วก็เอาลำ
ให้มันหอม
ใส่หอบกินดีจังเลย
อืม
มีเท่าไรกินหมด
ครับผม เขาชอบเนาะมันหอมน่าจะหอม
ดี ครับ มันก็ไม่แพงอะ
ครับ
น้ำตาลมันก็ไม่แพงเท่าไหร่มัน
แล้วลำที่นี่แพงไหมครับโลหนึ่ง
ลำที่นี่ สามสิบโลสองร้อยห้าสิบ
อืม
สามสิบโลสองร้อยห้าสิบ
ครับผม
ต่อหนึ่งลูกลูกหนึ่งมีสามสิบโล
การผสมของลุงก็คือ หลอดทั้งหมดเลย
ครับ
ที่นี่เขาผสมแพงไหมครับ
มันมี
ตลอด
ถ้าเหมาสามครั้งก็สองพันมีสองพันห้ามีพันห้ามี
ครับ
แล้วแต่พ่องัวที่เราจะเอา
ก็แล้วแต่พ่อพันธุ์
ครับแล้วแต่พ่อ
แล้วเขามีรับประกันไหมครับว่าผสมหนึ่งครั้งไม่ติดเขาจะมาฟรีให้หนึ่งหลอดอะไรเงี้ย
ก็ เราเขามีแบบว่าถ้าเราจะเป็นหลอด หมอก็บอกจะเอาเป็นหลอดก็ได้นะราคาเท่านี้แต่จะเอาเหมาก็ได้สามครั้ง สามครั้งก็เป็นเงินเท่านี้
ครับ
ตกลงกันก่อน
อ๋อแล้วแต่เราเลือก
ครับแล้วแต่เลือก
จะเลือกเป็นหลอดก็ได้
จับ ได้
ก็คิดเป็นหลอดแต่ละครั้งไป
ครับ
แต่ถ้าจะคิดเป็นรอบก็คือถ้าผสมไม่ติดหนึ่งรอบเขาก็จะมาเบิ้ลให้อีกหนึ่งรอบสองรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ถึงสามรอบ
ถึงสามรอบเลย
อย่างนั้นเหมาถ้าถ้าครั้งเดียวติดคือหมอก็ได้กำไรไป
อืม
ก็ไม่ว่ากัน
ก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ก็แล้วแต่เนาะ ว่าวัวของเราถ้าวัวสด เราเหมาหนึ่งหลอดแล้วก็อาจจะประหยัดหน่อย
ครับ
แต่ถ้าวัวท้องสัก ลูกสองลูกสามอาจจะเหมาเป็นรอบเลย
ครับ
ป้องกันไว้นะครับ ก็จะเน้น ใส่หลอดอย่างเดียว
ครับ
นะครับมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
แล้วมีอนาคตจะมีพ่อพันธุ์มาผสมทับจริงไหมครับที่นี่
คิดว่า แม่งัวเราน้อย
ครับ
ถ้าเราเอาพ่อพันธุ์มาซื้อพ่อพันธุ์สมมติว่าเลือดร้อย
ครับ
มันจะทับได้ไม่ได้นานเพราะว่า
อืม
พอมันออกลูกมาพอเข้าปีสองมันก็จะทับลูกมันแล้ว
ครับ
เราก็ต้องขายอีกแล้ว ถ้าผสมหลอดเนี่ยเราเลือกพ่อได้เรื่อยผสมได้เรื่อยเราไม่ต้องไปเลี้ยงพ่อก็เหนื่อยต้องใช้อาหารเยอะแล้วต้องเหนื่อย
ลาผสมหลอดนี่เคยมีปัญหา ผสมสองสามครั้งแล้วไม่เคยติดเลยมีไหมครับที่นี่
ไม่มีนะอย่างมากคือสามครั้งมันก็ติด ส่วนมากเอาที่ไม่ติดเลยที่ที่ขายไปอย่างนั้นยังไม่มีเพราะว่าเพิ่งเลี้ยงใหม่
ครับ
ส่วนมาก สูงสุดก็แค่สามครั้งสามครั้งมันก็
สามครั้ง สามครั้ง
ติดแล้ว แต่ส่วนมากสองครั้งก็หนึ่งครั้งไอ้พวกนางๆนี่หนึ่งครั้งก็ส่วนมากเลย
ครับ แสดงว่า สิบกว่าตัวนี่ผสมหลอด ทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วไปเอาความรู้การผสมหลอดมายังไงครับ การนับรอบของมัน
กับนกเราก็ หมอเขาจะบอกเราเลยว่า ดูแบบนั้นดูแบบนั้นสังเกตแบบนั้นแล้วก็โทรเล่าให้เขาฟัง
ครับ อืม
เล่าเขาฟังแล้วก็เดี๋ยวเขาจะกะเวลามา
ครับ
สมมติว่าตัวเมียตัวนี้
ครับ
เป็นสัตว์มันปีน ปีนตัวอื่นอยู่
อ่า
แล้วตัวอื่นเข้ามาปีนมันปุ๊บ มันวิ่งหนี
อ่า
แสดงว่าตอนนั้นยังนับไม่ได้
ยังนับไม่ได้
ยังนับไม่ได้
ครับผม
จนกว่าตัวอื่นมาปีนตัวผู้หรือว่าตะกอหรือว่าตัวอื่นมาปีนแล้วยืนเฉยแล้วเราก็ โทรบอกกับหมอเลยบอกตอนนี้ ยอมให้เขาปีนแล้ว ไม่หนี
ครับ
แล้วแล้วหมอเขาก็ดูเวลาเดี๋ยวเขากะมาเขาเอง แค่นั้นเองมันก็
อืม ก็คือให้เขานิ่งก่อนมันเถอะ
ครับครับ
ให้เขานิ่งปุ๊บแล้วก็ไปโทรบอกหมอ
โทรบอกหมอ
เดี๋ยวหมอเขาจะ กะเวลาของเขามาเอง
กะเวลามาเอง
เพื่อจะมาสม
ใช่
นะครับ
ถ้าตัวอื่นปีนยังวิ่งหนีอย่างนั้นยังยังใช้ไม่ได้
ครับผม
ก็ก็ต้องรอจนกว่าว่ามันมันมันไม่หนี
อืม
แล้วเราก็บอกหมอว่าตอนนี้ไม่หนีแล้วนะ
ครับ
แล้วก็จะกะเวลามาเขาเอง
อืม แล้วผมถามนิดนึงเนาะว่า จะมีเทคนิคไหมว่าเวลาผสมเนี่ยจะให้ตัวนี้เน้นตัวเมียตัวผู้อะไรเงี้ย มีเทคนิคอะไรไหมครับที่นี่
ที่นี่ไม่มีถามหมอแล้วแบบว่าเอาอย่างที่เขา อะไรที่ว่า ที่ว่า เราประกันตัวเมียอะไรเงี้ยนะหมอหมอเขาไม่ได้เอาน้ำเชื้อมา
ครับ ตัวนั้นเป็นผสมแยกเพศ
นั่นแหละอย่าง
นะครับ
แยกเพศนี่แหละ หมอเขาจะเอามาแต่น้ำเชื้อธรรมดาอย่างนี้ครับรวมธรรมดา
อืม เพศรวม รวมมารวมเพศมา
ครับ
คุณลุงครับ คุณลุงเป็นมือใหม่เนาะ มือใหม่อยากจะบอกมือใหม่อะไรไหมว่า การเลี้ยงวัวจะต้องเตรียมอะไรบ้าง นี่เพิ่งเริ่มเลย
การเลี้ยงวัวหลักๆก็คือฟางแล้วคอก
ครับ
คอกให้กันฝน หนึ่งต้องกันฝนสองต้องทำคอกให้สะอาด
ครับ
สามต้องทำฟางให้พอ
อืม
ฟางให้เพียงพอเผื่อฝนตก ฟ้าร้องไปเลี้ยงไม่ได้แล้วไม่ได้ก็เอาฟางใส่
ครับ
แล้วถ้ายาไม่พอก็คืออาหารเสริมมีลำมีกากน้ำตาล ถ้า มีตังหน่อยก็ เอาหัวอาหารช่วยมั่ง
ครับ
เล็กน้อยเล็กน้อย
ครับ แล้วคนที่ เลี้ยงวัวปุ๊บนะครับ แรกๆเลยไม่มี ไม่ได้ไม่ได้รับรายได้จากวัวเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ควรจะทำยังไงดี
ก็ เราก็ลองคิดดิ
ครับ
ถ้าเราจะเลี้ยงงัวอีกสามปีเราอย่าไปหวังงัว
ครับ
ก็เราทำนามาเรื่อยทำไร่ทำนามาแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าเอาไปซื้องัวแล้วเราก็ยังมีกินมีใช้
ครับ
คิดว่าสามปีนี่ อย่าไปหวังมัน <laughs>
ก็คือเราต้องแบ่งส่วนไว้
ครับครับ
ให้มันอยู่ได้
ครับ
นะครับสมมติมีเงินก้อนนึงเราก็ต้องแบ่งไว้
แบ่งไว้
สำหรับเอาไว้ซื้อนั่นซื้อนี่กิน
ได้เอาไว้ลงทุนเอาไว้ทำนาไว้กินไว้ใช้
ครับ
และที่เลี้ยงงัวนี่ เอาไปตั้งหาก
ครับแยกไปเลย
แยกไปแล้วเราจะคิดว่าเลี้ยงงัวปุ๊บจะขายงัวกินงัวใช้ยัง
สามปีนี้อย่าเพิ่งคิด
สามปี <laughs> ยังอย่าเพิ่งคิด
ครับผมเพราะว่ามันมีแต่รายจ่ายแน่นอน
ครับครับ ถ้าค่าฟางก็สี่หมื่นห้าหมื่นทุกปีฟาง
ครับ
เนี่ยวันละห้าก้อน
ครับ
ก้อนละ ก้อนละยี่สิบเจ็ดบาท
อืม
ค่าอัดค่าเข็นนะนะ
เป้าหมายของคุณลุงเนี่ยในคอกนี้ฟาร์มเนี้ย จะพัฒนาเป็นยังไงแนวทางไหนครับ
จะจะค่อยๆคุมไว้ก่อนเพราะว่ากลัวแหล่งหญ้า
ครับ
สำคัญแหล่งหญ้าเนี่ยมัน
ต้องดูสถานการณ์ก่อน
ครับมันก็ลองลองเลี้ยงไปก่อนถ้าพูดถึงแหล่งหญ้ามันจะหวิดหรือมันจะไม่พอก็ค่อยๆทยอยเอาออกคัดออกไป
ครับ
คัดออกแล้วทีมันออกลูกมันก็ออกมันเรื่อย
ครับ
ไอ้ตัวไหนที่คัดก็ลองคัดไป
อืม ก็ดูสถานการณ์หญ้าก่อน
ครับ
ถ้าหญ้าเหลือค่อยเพิ่มขึ้น
ครับ
เนาะ
ยานี่สำคัญมากเลย
ครับ พารีวิวคอกเลยเนาะใครที่มองหาคอกหรืออยากจะทำคอกนะครับ ก็สไตล์นี้ได้เลยนะครับเพิ่งมาแงนก่อนเนาะ
ครับ
เอาเพิ่งมาแงนแล้วก็ทำเชิงชายปิดกันฝนนิดนึง
ครับ
ใส่ ล้อมมุ้งนะครับกันยุง ใครที่มียุงเยอะก็ล้อมนะครับกันยุง แล้วตรงกลางก็จะเป็นไฟล่อยุงนะครับไล่ยุงนะครับ ส่วนความสูงก็น่าจะเมตรห้าสิบนะครับ เป็นแป๊บ เหล็กนะครับ ส่วนรางก็จะเป็นรางยกพื้นอย่างนี้ นะครับก็ถือว่าประหยัด
ครับ
ประหยัด
เพราะว่า
อีกแบบหนึ่ง
เราไม่ไหม้เอง
ผมแอบเห็นตอนนั้นน่าจะเป็น ที่จุดควัน
ครับ
ตอนกลางคืนเนาะ
เวลาทำไอ้ยุงมากๆก็
จุดไล่ควัน
ให้มัน ให้ควันมันขึ้นมาสักหน่อยมันก็ยังเบา
เออครับผม จะได้เบานะครับ ส่วนพื้นก็เป็นพื้นดินเลยเนาะ
พื้นดินพื้นดินธรรมดา
เป็นพื้นดิน กลางวันก็อาศัยเก็บกวาดขี้ออกไปนะครับมันจะได้เอี่ยมนะครับ
กวาดให้เอี่ยมเนี่ย
นี่นะครับใครที่ยังมองมองหาอยากจะหาต้นแบบ ของคอกวัวนะครับ ทนแรงลมได้แน่นอน
ได้
นะครับเพราะว่าแถวนี้คอกนี้น่าจะอยู่ อยู่กลางเพื่อนเลยมั้ง <laughs> อยู่กลางทุ่งนาเนาะ
ครับ
นะครับอยู่มาสามปีแล้วทุกคน ไม่พัดแน่นอนไม่ปลิวแน่นอนนะครับคุณสี่ แสนกว่าบาท
ไม่รู้ ครับ ประมาณ
ถูกมาก
ประมาณแสนสองได้มั้ง
ของผมเกือบแสนยังไม่ได้เท่านี้เลย <laughs> อ้าวผมผมฟังตัวเลขแล้วผมอึ้งอยู่นะครับถือว่า ค่าช่างถูกแล้วก็
ค่าช่าง
น่าจะเป็นช่วงเหล็กที่ยังไม่แพง
เริ่มจะแพง
อืม
ค่าช่างก็ เป็นวัน
ครับ
ช่างแค่สองคน
จ้างเป็นวัน
จ้างเป็นวัน
ครับผม
วันละห้าร้อยสองคนก็วันละพันละพัน
แล้วก็รั้วก็จะเป็น เหล็ก แป๊บนะครับนี่เป็นเหล็กแป๊บตัวนี้ก็ทำที่หลังเนาะคุณลุงจ้อม
ใช่ใช่ ทำที่หลังอันนี้เสริมที่หลัง
ทำที่หลังนะครับ ก็จะมีมุ้งมีไฟล่อยุงไล่แมลงนะครับ
ครับ
โอ้ถือว่าทำถูกมาก นะครับ ถ้าราคานี้ปัจจุบันน่าจะหาไม่ได้แล้ว
ครับ
<laughs> เนาะ
ปีหน้าว่าจะเอาต่อมาเนี่ยจะจะไหวหรือเปล่ายังไม่รู้นะจะเอาเอาเอาเท่านี้เอามาให้มัน
<laughs> น่าจะ น่าจะไม่ได้แล้วราคาแสนกว่าบาทนะครับนี่
กว้างกว่านี้ ใช่ ไม่ได้ละ
ถ้าผมประเมินถ้าแถวบ้านผมนะก็น่าจะ สองแสนอัพ
อืม
สองถึงสามแสนเลยนะงบงบแบบนี้สเปคแบบนี้เพราะเป็นเหล็ก
ใช่ นี่มัน เหล็กพอเริ่มจะแพงเนี่ยที่ที่ผมซื้อเนี่ยไอ้ที่สร้าง
อืม ครับ
มาตอนไอ้สองปีที่แล้ว
ถ้า เพื่อนๆเขาดูวิดีโอนี้แล้วคนที่เขาดูวิดีโอนี้แล้ว เขาอยากจะมาเยี่ยมชม คอกนี้หรือว่าอยากจะมาติดต่อขอซื้อขายที่นี่ปล่อยไหมครับที่นี่
ก็ ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะปล่อยนะแต่ว่าก็ยังไม่รู้นะ
ยังมีปล่อย ครับ แต่ถ้าใคร มาขอเยี่ยมชมได้ไหมมาดูแบบโรงเรือนอะไรเงี้ย
ได้ครับได้ ได้ได้มาได้เลยครับมาดูได้มาอะไรได้เลยนี่หมู่บ้านหนองหมู
ได้เนาะ นะครับ ครับ
หมู่ห้า ตำบลเนินมะกอกอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ครับใครอยากจะมาดูแบบโรงเรือน
ครับ
นะครับมาดูวิธีการเลี้ยงมาดูวัว
ครับ
นะครับก็สามารถมาดูได้นะครับ
ได้
มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวแปะท้ายคลิปให้เนาะ
ครับ
ผมจะแปะไว้ท้ายวิดีโอนี้ให้นะครับใครจะติดต่อหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมก็มาได้เนาะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงจ้อมมากๆนะครับที่ได้แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวถึงจะเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงวัวในวัยเกษียณก็ยังศึกษาหาความรู้อยู่เสมอใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ